ครับผม ลูกไส้ยันฟ้าครับ พี่ถุงทองกลัวฟ้าครับกลัวฟ้าตั้งแต่เด็ก ได้ยินเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องนี่เขาจะกลัวครับนี่ ไม่กล้าไปกินข้าวดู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  เด็กไม่ได้สนใจเลยเด็กๆไม่ได้สนใจเลยเด็กๆไม่กลัวครับ แต่พี่ถุงทองเนี่ยเก้าปีแล้วกลัวฟ้าครับกลัวฟ้า
พ่อชื่อพ่อชื่อสายฟ้า
เออ อืม พ่อชื่อสายฟ้าก็เลยกลัวฟ้าเอากินลูกกินลูกกิน ไม่กลัวพ่อได้อยู่ลูกกินเลยกินเลยกินเลย ย่านย่านย่าน
จับจับไว้
ไปหาแม่ไหมเนี่ย ได้ยินเสียงฟ้าร้องจะเข้าจะเข้า
กินข้าวเอาข้าวมาเอาเอาข้าวมา
ครับ สีขาวมากวันนี้ครับนี่สีมนใต้ตู้ครับนี่สีมนสีมนไปอยู่นี่ครับเสียงฟ้าห้องเมื่อกี้ครับสีมนครับ
กินข้าวเลย้
โอ ยประกาศจิตโทษเขา เออ
กินข้าวกินข้าว
แต่ละปีถ้าเป็นแบบนี้แหละครับเป็นแต่ละปีเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
กินข้าวกินข้าว เออ
แปดปีที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้นะครับได้ยินเสียงฟ้าร้องจะกลัวมาก แล้วทำไมน้องๆนี่หลานๆเหลนๆเหม็นกลัวเลยนี่โอ้ยตายแล้วลูกชาย เออ พี่ทอง กลัวฟ้า
กลัวฟ้าร้อง
กลัวฟ้า โอ้โห
อ่ะอ่ะ ก่อนอยู่
จะเข้าจะเข้าจะเข้าหลุมเดียวเลยเอาไปไปไป ไปลูกอ่ะเข้าไปเข้าไปเออเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปเออเข้าไปเลย
ไปแล้วหันหน้าออกมา
เออ
หันหน้า
อยู่ได้ลูกอยู่ได้เอากินข้าวลูก หลบแล้วกินข้าวลูกอ่ะหลบแล้วกินข้าวไป อ๋อไม่เอาอีกไม่เอา
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ